บัดนี้กับผมพ่อยอดวร 99 ก็จะพาท่านผู้ฟังมาดูมาชมที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ที่มีปูชนียสถานหลาย ๆ อย่างนะครับขณะนี้กำลังมีการทำการเทปูนอยู่ทางด้านวัดทางหน้าประตูโขงนะครับ นั่นก็ขอเชิญท่านผู้ฟังนะครับ เด้อเข้ามาเบิ่งมาชมในวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง สถานที่ที่พ่อยอดวร 99 เป็น ไวยาวัจกรอยู่ในวัดนี้นะครับ ครับ นี่ก็คือ พระประธานนะครับ ที่อยู่ในวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ที่จัดสร้างมาที่ในปี 64 กับแล้วแล้วภายใน 15 วันนะครับ ที่จัดทำให้แล้วนะครับ ที่กับผมเองก็เป็นผู้ได้พา <coughs> ชาวบ้านและพี่น้องญาติพี่น้องหลายๆคนนะครับ หลายบ้านหลายท่านมาเฮ็ดนำกันนะครับจะแล้วเสร็จนะพร้อมทั้งพระอาจารย์สมัยจันทสโลอยู่ในวัดนี่แหละครับที่มาทำให้แล้วเสร็จไปนะครับก็ในปี 64 นะครับแล้วภายใน 15 วันนะครับก็มาต่อเติมหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีลูกหลานมา กราบไหว้มาบูชานะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ก็ได้มาสร้างพระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะครับ เป็นพระมหาลาภนะครับ ที่มาประดิษฐานไว้ในวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ นี่คืออันหลวงปู่ศิวลีนะครับ เป็น <coughs> พระที่มีโชคลาภนะครับ ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจากที่นี่นะครับ นี่ก็คำบูชานะครับ ครับหลังจากนั้นก็มีหลวงปู่อุปคุตนะครับ อุปคุตนะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับแล้วก็พาไปดูไปเบิ่งไปชมนะครับ ปูชนียสถานในวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ครับนี่ก็มาขอกราบไหว้สาธุครับเป็นหลวงปู่พระศิวลีนะครับก็เป็น พระอุปคุตนะครับ ที่เป็นพระอุปคุตนะครับ ที่รักษาโรคปักรักษาพญามารอยู่ที่มาบังเบียดในวัดก็เลยครับครับก็ขอโทษเด้อนะครับนี่แหละคือหลวงปู่ที่จัดทำขึ้นนะครับ มีทั้งสาน้ำแล้วก็มีครับคลองนะครับ มีคลองแล้วก็มีโป่งนะครับโป่งก็มีระฆังนะครับ มีระฆังนะครับ ที่จัดไว้กับพี่ลูกหลานกันมาตีนะครับนี่แหละครับ <coughs> ผู้ใดเข้ามาในนี่ก็สิมีการตีนะครับนี่นะครับ เป็นระฆังนะครับก็มีหลายครั้งมีอยู่สี่แห่งสี่ทิศนะครับ ที่สิ่งที่เฮ็ดไว้ในบริเวณวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ครับ ครับ นี่คือเป็นระฆังนะครับ ครับ ก็เป็นระฆังนะครับ ที่มาที่ด้านนี่ก็ด้านหลังของพระประธานนะครับ ครับ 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 ขณะนี้ก็มีการเทปูนนะครับ ที่ทางด้านหน้าประตูโขงนะครับ คือระฆังนะครับ ชุดที่สี่นะครับ ชุดละห้าระฆังนะครับ ลูกหลานก็มาตีนะครับ มีเสียงดังกังวานนะครับ นั่นก็พาท่านผู้ชมมานะครับ ขณะนี้ก็กำลังเทปูนนะครับ ทางด้านหน้าของประตูโขงนะครับ ก็มีชาวบ้านหลายคนนะครับ ที่มาซอยกันนะครับ จัดทำนะครับ มื้อนี้ก็มี <coughs> ใส่ปูนอยู่ 8 คิวนะครับ เพราะว่าที่มาเททั้งด้านหน้า แล้วก็ทั้งด้านในอีกนะครับ เป็นด้านของหน้าที่อยู่ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ เพราะว่าทางนั้นยังบ่ทันแล้วเสร็จ ทางนั้นมาเททางด้านหน้าก่อนนะครับ นั่นก็ชมนำกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีการเทนะครับ ปูนทั้งด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ก็มีชาวบ้านหลายคนนะครับ ที่มาทำเป็นซอยกันนะครับ อันนี้เป็นทำมาบุญนะครับ ไปทำมาเงินนะครับ ก็มีพ่อท่ายกสุข ก็มีพ่อร้อยบัวจันทร์ พ่ออานอัดเมืองดี ก็มีพ่อวิเชียรนะครับ แล้วก็มีเทิดนะครับ ที่มาซอยกัน มื้อนี้ก็บอกหลายคนอยู่นะครับ ชาวบ้านก็รู้สึกว่าสิผู้ใดง่ายก็ได้มา ผู้ใดยากก็บ่ได้มานะครับ มีเท่าใดก็ทำเท่านั้นนะครับ นะครับ เนี่ยครับ คือการเทปูนในทางด้านหน้านะครับ ของประตูโขงนะครับ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ ครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทำในเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าก็ยังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ยังบ่ทันทำนะครับ ต่อไปหลังจากนี้แล้วก็คือตอนนี้นะครับ เนี่ย บริเวณทางด้านหน้านะครับ ที่เทคอนกรีตมาให้หมดนะครับ เหลือบริเวณนี้แหละก็เป็นบริเวณสุดท้ายนะครับ ก็มีงบอยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ถึงมาเทช่วงนี้แหละ หวังว่าคงสิแล้วอยู่นะครับ นั่นก็อยากให้ท่านผู้ฟังเห็นนำนะครับ นี่ก็มีแบบนี้แหละครับ ดังนั้นคลิปนี้คือสิมีเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ